โอเคสวัสดีครับ พบกับผมครูอัดและคุณกำลังฟังรายการ Miracle Psychology รายการจิตวิทยาที่จะพาเพื่อนๆ ไปสะท้อนตัวตนให้ลึกขึ้นอีก 2 เท่า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูอัดขออนุญาต share screen ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ 2 ในเรื่องของสมองของ introvert และ extrovert ทำงานต่างกันไง แล้วใครมี empathy มากกว่ากัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกด เมื่อกี้เปิดเพลงเป็นการ introduction นิดนึงนะครับ introvert extrovert เราได้ดูกันไปแล้วว่าต่างกันยังไงในเชิงบุคลิกภาพใน EP ที่ 1 นะครับ EP ที่ 2 คลิปนี้เราจะมาดูกันถึงสมองของ introvert และ extrovert introvert นะครับ เราทวนกันนิดนึงก็คือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบ charge energy ตัวเองด้วยการอยู่คนเดียว หรือด้วยการที่สะสมพลังงานด้วยการอยู่ที่เงียบๆสงบสงบในขณะที่ extrovert นะครับจะชอบออกไปเข้าสังคม เจอกับผู้คนเยอะๆ มีแสงสีเสียง มีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ที่แบบมาจาก external stimulation มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสารในสมอง มันทำงานต่างกันนะครับ introvert จะมี acetylcholine เป็นสารในสมองตัวนี้ที่ active มากกว่า introvert นะครับ และทำให้บางทีอาจจะไม่ได้ชอบเสียงดังๆ อย่างอ่านหนังสือหรือโฟกัสกับการทำงาน ถ้าเกิด environment รอบข้างแบบมีคนซุบซิบนินทาเสียงดังเจี้ยวจ้าวกันเต็มไปหมด ก็จะรู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ เพราะว่าสมองของ introvert จะมีความ sensitive เปราะบางในช่วงที่แบบมันเป็นสมองบริเวณสำคัญในการคิดวิเคราะห์นะครับครูอาจไม่ได้มาในเชิงทฤษฎีมากเกินไปเนาะจะได้ไม่น่าเบื่อและได้สนุกเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับ introvert จะต้องการ charge energy คนเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่า arousal หรือการทำงานของสมองปฏิกิริยาของสมองภายในอ่ะมันเกิดขึ้นเยอะอยู่แล้วไง คือเสียงภายในไม่ได้หมายความว่ามี hallucination มีเสียงหลอนเลย แต่ว่าการทำงานของสมองในเมื่อเยอะอยู่แล้ว สิ่งรอบข้างอ่ะจะต้องเบา จะต้องเงียบ จะต้องสงบ เพื่อที่จะจัดสมดุล balance ระหว่าง energy ภายในที่มันเยอะกับ energy ภายนอกที่ต้องการให้มันน้อย ไม่งั้นถ้าข้างนอกก็เสียงดัง ในสมองก็ทำงานเยอะเกินไป มันก็อาจจะ overwhelm จนถึงขั้นแบบ ไม่ไหวอ่ะตัวคนคนนั้นจะต้องเป็นคนเดินออกไปเอง ในขณะที่ extrovert นะครับ มีสารในสมองตัวโดปามีนที่เราหลายๆ คนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ โดปามีน สารในสมองที่เกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับความตื่นเต้น alertness นะครับ ก็จะค่อนข้าง active นะครับ ส่วนของสมองอาจจะแบบ active น้อยกว่านะ หมายถึงมีสารในสมองตัวโดปามีนที่ทำให้ extrovert เนี่ยมี energy มีความกระตือรือร้น กระตือรือร้น มีพลังงานกระปรี้กระเปร่าที่ดูแบบขยับตัวดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่า introvert ไม่มีชีวิตชีวา ก็แค่แสดงออกไม่เหมือนกัน พฤติกรรม behavior ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ภายในสมองของ extrovert เขาเขียนว่ามี less reactive than introvert ไม่ได้แปลว่า extrovert สมองทำงานแบบไม่ทำงานนะ แค่ active น้อยกว่า เขาก็เลยต้องการจะจัดสมดุลโดยที่ให้ environment มีแสงสีเสียง มีพลังงานสูงนะครับ ก็เลยมักจะเป็นคนที่ชอบออกไปเจอคนเข้าสังคมชอบอะไรที่มันสนุกตื่นเต้นนะครับ เพื่อ balance จัดสมดุล energy ในสมองและจากภายนอกสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นความแตกต่างในการใช้ชีวิตของ introvert และ extrovert เพราะว่าสมองมี pathway หรือมีการทำงานที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจแบบเจาะลึกชนิดพิเศษกันเพิ่มเติมดีกว่านะครับ introvert สมองเป็นยังไง สมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex จะทำงานเยอะเป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคิดวิเคราะห์ คิดเชิงลึกไม่ได้คิดลึกนะคิดเชิงลึกคิดวิเคราะห์หาความหมายในสิ่งต่างๆของชีวิตตัดสินใจอะไรอย่างรอบคอบละเอียดถี่ถ้วน เราก็เลยมักจะ associate introvert ว่าเป็นคนที่ชอบคิดก่อนพูดคิดก่อนทำไม่ได้อยู่ๆก็แบบทำอะไรทันทีหรือพูดอะไรทันที มันจะต้องมีความแบบ ไตร่ตรองมี ตกผลึกแล้วว่าสิ่งนี้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะแสดงออกสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่นำเสนอให้กับลูกค้านำเสนอให้กับทีมงานในแผนกเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าโดปามีนจะมีในระดับที่ lower level นะครับ สมองส่วนที่ทำงานเยอะๆเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องการ environment ที่สงบเงียบ และมักจะ process การสนทนานะครับ เพราะคลิปนี้ก็เกี่ยวกับ empathy ด้วยว่า introvert extrovert สมองมีความแสดงออกถึง empathy ต่างกันยังไง ใครมากกว่าใครน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนท้าย แต่ introvert เนี่ย จะ process วิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวกับ social interaction การสื่อสารในสังคม ช้ากว่านะ ช้ากว่า extrovert แต่ลึกกว่า หมายความว่าจะหาถึงความหมายเหตุผล ดูถึง non-verbal cues การแสดงสีหน้าอารมณ์ body language ต่างๆ อย่างละเอียดและลึกซึ้งอ๋อเขายิ้ม มันไม่ได้แปลว่าเขามีความสุขทันทีเอาดูลูกตาเขาดูการแสดง body language ไม้มือเขานะครับเขาขยับตัวยังไง introvert จะชอบ process ข้อมูลพวกนี้นะครับเพื่อเข้าใจคนแบบเชิงลึก ในขณะที่ extrovert นะครับสมองจะทำงานยังไง activity หรือการทำงานใน amygdala จะสูงนะครับ ใน amygdala นี่ก็คือส่วนของสมองที่เกี่ยวกับการ process อารมณ์ อารมณ์ตัวเอง อารมณ์คนอื่นนะครับ ก็จะมักจะเข้าใจอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว และรับรู้ได้เร็วว่าอ๋อคนนี้โกรธควรที่จะหลีกเลี่ยง หรือคนนี้เขามีความตื่นเต้น มีความตกใจอะไรยังไงและควรจะตอบสนองแบบไหนนะครับ extrovert จะเก่งในเรื่องของ social intelligence นะครับ ความฉลาดทางด้านสังคม และมีโดปามีนที่เยอะนะครับในสมอง ซึ่งแปลว่าสมองส่วนที่ทำงานน้อยเนี่ยจะต้องการมี activity เยอะๆ จากสภาพแวดล้อมนั่นเองนะครับ ภายใน cortex จะมี arousal น้อยทำให้เรามักจะ associate เข้าใจว่า extrovert เนี่ยเป็นคนที่ชอบแสดงออก เป็นคนที่เป็นผู้นำ เป็นคนที่กล้าหาญ ในความเป็นจริงอาจจะแล้วแต่คนเนาะทั้ง introvert และ extrovert นะครับ แต่ก็คือต้องการสภาพแวดล้อมที่มีแสงสีเสียงเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน เพื่อตอบสนองต่อ under aroused cortex ของสมอง extrovert นั่นเองนะครับ ไม่ได้จะบอกว่า extrovert เป็นคนไม่คิดนะ ทุกคนคิดได้เพียงแต่ว่าการแสดงออกถึงสิ่งต่างๆในใจเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในคนที่เป็น extrovert มากกว่า introvert เท่านั้นเอง ซึ่งบางทีก็มีข้อดีนะ ดูจริงใจดูเข้าถึงง่ายนะครับ แต่ introvert ก็มีข้อดีเหมือนกัน เราจะมาในเชิงจิตวิทยาเชิงบวกด้วยนะครับ วันนี้ introvert ก็คิดก่อนทำก็จะละเอียดถี่ถ้วนนะครับ extrovert ก็จะกล้าแสดงออก ก็มีความข้อเป็นข้อดีที่ไม่เหมือนกันนะครับ สลับกันเมื่อกี้ introvert process ข้อมูลที่เป็น social interaction ช้าแต่ลึกใช่ไหม extrovert จะ process social interaction การสนทนาการสื่อสารกันในสังคมได้อย่างรวดเร็ว อ๋อเขาพูดแบบนี้มาจับใจความอย่างรวดเร็ว อ๋อมันน่าจะแปลว่าประมาณนี้นี่เองนะ เขาน่าจะกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ หรือเขาน่าจะกำลังมีความสุขกับอะไรบางอย่างอยู่ คือคิดแบบรวดเร็ว หรือเห็นคนยิ้มก็จะรู้เลยว่า อ๋อ คนเนี้ย happy มีความสุขดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสในเชิงลึกมากขนาดนั้นในเรื่องของ non-verbal communication สีหน้า facial expression body language posture การยืน การนั่งนะครับ หรือการแสดงออกอื่นๆ เขาเหงื่อแตกหรือเปล่า เขาสั่นอยู่หรือเปล่า extrovert อาจจะแบบมองข้ามไปนิดนึง เพราะว่า process ข้อมูลเร็วไง คือมองใน surface แต่อาจจะไม่ได้ลึกมาก แต่ก็ไม่ได้ไม่ดีนะ คือทุกอย่างอ่ะมันมีความเป็นข้อดีที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือการทำงานของสมอง แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับ empathy ล่ะสำหรับ introvert จะมีสิ่งที่เรียกว่า emotional empathy มากกว่า คือต้องพูดแบบนี้เลยนะครับว่า empathy เนี่ยมีหลากหลายชนิด แล้วไม่ได้แปลว่า introvert จะดีกว่าหรือ extrovert จะดีกว่า ก็แค่ดีไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แต่มาเข้าใจกันดีกว่าว่ามี empathy ต่างกันยังไงนะครับ emotional empathy คือ introvert เนี่ยมักจะชอบฟังมากกว่าพูด เพราะฉะนั้นจะจับใจความว่าอ๋อคนเนี้ยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ เราจะต้องคิดก่อนพูด ถ้าคุยกับคนที่โกรธอยู่ คนที่อิจฉา คนที่มองโลกในแง่ลบอะไรต่างๆ introvert จะเข้าใจแบบลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ฟังครับ หรือเวลาสนทนามักจะเป็นคนตั้งคำถาม แล้วก็ฟังจะไม่ได้เป็นคนออกไอเดียก่อนเสนอก่อนพูดก่อนตลอดเวลานะครับถ้าเราแบ่งเป็นสัดส่วนฟังมากกว่าพูด แต่ก็พูดด้วยนะไม่ใช่เป็นคนที่พูดไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับ introvert อ่ะก็จะ prefer one to one connection ด้วยนะครับถ้าได้สนทนากันตัวต่อตัวมันลึกซึ้งมากกว่าเข้าใจได้ละเอียดลึกซึ้ง จะรู้สึกถึงความสบายใจความโล่งใจที่แบบอ๋อเราได้สามารถไว้ใจเขาได้ แต่ถ้าคนเยอะๆปุ๊บเมื่อไหร่ อย่างครูอัดก็เป็นนะครับ ก็จะรู้สึกแบบมัน overwhelm รู้สึกอยากกลับบ้าน รู้สึกอยาก หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมแบบนั้นไปไหนก็ได้อะที่แบบมันไม่ใช่ตรงนั้นอะอาจจะมีความรู้สึกที่แบบมันเหนื่อยล้าถ้า connections มันเยอะมากๆเกินไปใน setting หนึ่งนะครับ และมักจะมีการทำงานของ mirror neurons ชัดเจนแข็งแรงเยอะนะครับในคนที่เป็น introvert อะไรคือ mirror neuron mirror neuron <laughs> ขออภัยนะครับ คือในสมองเราก็จะมีเซลล์ในประสาทต่างๆ ในสมองของเรานะครับ ที่สะท้อนถึงการทำกิริยาท่าทางคำพูดของอีกคนหนึ่ง แปลว่า empathy ใน introvert เนี่ยจะเข้าใจการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่ง ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะ mirror neuron หรือว่า neuron ที่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของอีกคนหนึ่งทำงานได้ดี ก็จะเข้าใจคนอื่นส่วน extrovert จะมีเป็นชนิดของ empathy ที่เรียกว่า cognitive empathy ที่ค่อนข้างเด่นกว่านิดนึงนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เขามีทักษะในการอ่านเข้าใจถึงเมื่อกี้อาจจะครูอาจพูดว่า extrovert ไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลที่ลึกมาก แล้วไปเจาะจงว่าไม่ได้สังเกตถึง body language facial expression มากขนาดนั้นใช่ไหมแต่เขาก็มีนะเขาไม่ใช่ไม่มีเลย แต่มีในเชิงที่แบบอาจจะไม่ได้เจาะทุกๆรายละเอียดเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็คือสามารถที่จะอ่านได้ว่าคนนี้ยิ้มมีความสุข คนนี้ร้องไห้คือเสียใจ ก็มักจะมองจากสิ่งที่เห็นได้ในใบหน้าของคนอีกคนหนึ่งมีทักษะในการเข้าใจและปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมอารมณ์คนอื่นได้ดี แต่เขาจะคิดก่อนว่าสิ่งที่เห็นน่ะมันแปลว่าอะไร สิ่งที่เห็นคือเขาเสียใจเพราะเขาร้องไห้ สิ่งที่เห็นคือเขาดีใจอาจจะถูกหวยเพราะว่ามีความสุข มีการยิ้ม มีการหัวเราะมากเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียของ cognitive empathy ทั้งคู่ introvert และ extrovert มี empathy แต่แค่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ งั้น extrovert จะมีในด้านของ cognitive empathy เรื่องของทักษะการเข้าสังคม เรื่องของการคิดถึงว่าอีกคนนึงอ่ะน่าจะมีความรู้สึกยังไง ในขณะที่ introvert จะมี emotional empathy นะครับ หรือรับรู้ถึงอารมณ์โดยตรงเลย จะไม่มานั่งคิดถึงสิ่งที่เห็น แต่จะวิเคราะห์แบบในเชิงลึกมากกว่านะครับ แล้วแต่ละชนิดแสดง empathy ออกมายังไง เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์กันนะครับในคลิปนี้ มีเพื่อนร้องไห้เพราะอกหักแฟนบอกเลิกมา ถ้าเป็น Introvert ก็มักจะเป็นฝ่ายเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดีให้คำแนะนำที่ลึกซึ้งที่แบบเหมือนมีความหมายฟังแล้วมันแบบเฉียบคมมันลึกแล้วก็อยู่ด้วย บางทีอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ด้วยนั่งอยู่ด้วยเป็นเพื่อนให้รู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีคนอยู่ข้างๆ มีเพื่อนอยู่ข้างๆ ที่สามารถเข้าใจเขาได้ Extrovert จะตอบสนองรวดเร็วนะครับ เร็วกว่า เร็วในเชิงที่แบบอ๋อก็หาอะไรสนุกสนุกมา cheer up เพื่อนคนนี้เพื่อรบกวนเขาจากความเจ็บปวด distract เขาจาก pain นะครับ ก็อาจจะชวน เฮ้ย ไปดื่มเหล้าไปคาราโอเกะกันไหมอาจจะได้ลืมลืมสักทีคนนั้นมันไปก็ดีละ extrovert จะเป็นแนวที่เน้นความบันเทิง เน้นความสนุกเฮฮานะครับ เพื่อเป็นการลดความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ได้มานั่งฟังนั่งเข้าใจจริงๆ หมายถึงแบบให้ advice เชิงลึกเหมือน introvert งั้นการแสดงออกถึง empathy ก็จะต่างกันนะครับ แล้วเราสามารถฝึกฝน empathy ได้ยังไงนะครับ หรือก่อนอื่นเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างก่อนได้นะว่ามีการแสดงออกแบบ introvert response หรือว่า extrovert response มากกว่ากัน หรือมี a mix of both อยู่ตรงกลาง เอียงไปทางไหนก็สามารถบอกด้านล่างได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับบุคลิกตัวตนที่เราเป็น หรือจริงๆ แล้วเราเป็น ambivert ที่อยู่ตรงกลาง แต่มันก็ต้องมีการเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากกว่ากันแหละนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนที่อกหักยังไงแชร์ด้านล่างได้นะครับอ่ะส่วนถัดมานะครับ เราจะ train empathy ได้ยังไงนะครับ Science Neuroscience บอกว่าเราสามารถที่จะฝึกฝน empathy ได้ คือทางด้านสมองเรา เราสามารถ train สมองของเราไม่ว่าจะเป็น introvert หรือ extrovert เราสามารถมี empathy ได้ทุกคนผ่านการฝึกฝนครับ empathy เป็นทักษะ empathy ไม่ใช่บุคลิกภาพ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นทักษะเราสามารถฝึกฝนได้ ซึ่งผ่านการฟังนะครับ ฟังตั้งใจฟังแบบจริง ๆ ให้เข้ามาแล้วเรา process จริง ๆ ไม่ใช่เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาแบบนั้น อันนั้นไม่ใช่ active listening active listening เราฟังด้วยความตั้งใจอาจจะไม่ได้ต้องพูดอะไร อาจจะยังไม่ต้องเสนอไอเดียอะไร ฟังก่อนเหมือนเป็นการเก็บข้อมูลก่อนนะครับ จินตนาการว่าเราเป็นนักสืบ เราเป็นนักจิตวิทยา เราอยากจะรู้ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พาตัวเองออกไปเจอกับสถานการณ์มุมมองต่างๆ ที่หลากหลาย อย่าเพิ่งกีดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นหรือมุมมองของคนที่คิดต่างจากเรานะครับ เพราะ empathy คือการเข้าใจคนแบบ 360 องศา เข้าใจคนในทุกรูปแบบ คนแต่ละคนคิดเห็นไม่ตรงกันทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเราถึงคิดแบบนี้อ้อเราคิดต่างกันก็แค่นั้นเอง ถ้าเราสามารถเข้าใจคนอื่นได้แบบนี้นะครับ เราก็จะมี empathy ที่ดียิ่งขึ้นได้นั่นเอง และถามตัวเองครับว่าอันนี้เป็น critical question สำหรับการฝึก empathy เลยนะครับ How would you feel in that situation? เราเองเนี่ยจะรู้สึกยังไง ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ของเขา การที่เราจะมี empathy ที่ดีได้คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา นึกคิดถึงคนอื่น เข้าใจคนอื่นนะครับ เริ่มต้นจากตัวเราก่อนว่าเราเปิดใจอยากที่จะมี empathy เพราะถ้าเป็นไม่ว่าจะทักษะอะไรก็ตาม empathy critical thinking หรือทักษะด้าน hard skill soft skill อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง มันก็ค่อนข้างเปลี่ยนได้ยากใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนา มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว เพียงแต่เราลองนึกถึงว่าถ้าเราเป็นเขาอะ เราจะเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการฝึก empathy ที่ดีที่สุดได้นะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องบุคลิกภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างใน description นี้และสามารถไปสมัครได้ผ่าน Skill Lane หรือจะติดต่อผ่าน Facebook Page ครูอัดมาก็ได้นะครับ คอร์สเรียน Personality and Individual Differences จิตวิทยาบุคลิกภาพ เพื่อเข้าใจความแตกต่างในผู้คนต่างแต่เติมเต็มได้นั่นเองนะครับ รวมถึงคอร์ส Empathy อันนี้เป็นคอร์สใหญ่นะครับ ก็จะมีสอนในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ EQ หรือ Emotional Intelligence และประยุกต์ Empathy ใช้กับด้านต่างๆ ในการใช้ชีวิต ด้านความสัมพันธ์ ด้านการเลี้ยงลูก ด้านการบริหารธุรกิจด้วย Empathy และเข้าใจผู้อื่นอย่างมืออาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคทางจิตเวชหรือคนทั่วๆไป เราสามารถนะครับทุกคนที่จะมี Empathy ที่ดีขึ้น มี EQ ที่สูงขึ้นได้นะครับ เรียนครบจบในคอร์สเดียว อันนี้ติดต่อผ่านครูอัดเท่านั้น สแกน QR code ตัวนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาแคปหน้าจอนี้นะครับ แล้วติดต่อเข้ามาว่าสนใจคอร์สตัวนี้ และอันนี้จะเป็นคอร์สสั้นนะครับสำหรับเมื่อกี้ก็จะมีครอบคลุมทุกมิติของการใช้ชีวิตเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการศึกษา Empathy แล้วไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ ก็สามารถเรียนเป็นคอร์ส Empathy and Counseling จิตวิทยาเข้าใจคนให้คำปรึกษาฉบับมืออาชีพนะครับ ก็จะเป็นการรู้ถึงพื้นฐานของการให้คำแนะนำการให้คำปรึกษาและ Empathy แบบเบื้องต้นนะครับ ก็สมัครได้แล้วแต่ว่าจะสนใจคอร์สตัวไหนอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามนะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ